โอ้โหใส่เป็นหัวไม่ได้ โอ้โหหัวแต่หัว
เรื่องนั้นด้วยครับ ครับสุดยอดเป็นเที่ยวแรกเท่านั้นเองครับเดี๋ยวมีการสลับลำน้ำกัน
ครับ ตอนนี้ครับต่อไปเป็นเที่ยวที่สองครับเทพศักดิ์สิทธิ์กับเจ้าแม่ธรรมเนียม โอ้
เทพศักดิ์สิทธิ์กับเจ้าแม่ธรรมเนียมนะครับ
มาแล้วจ้า
ออกมาแล้วก็ผีน้องออกมาไม่หนีไม่หอไม่ถอยจะช้าจะพยาบาลจะช้ายุ่งใหญ่ก็มีเท่าไรใส่เป็นผีบทบีจีกันมาเป็นจ้าแล้ววันเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเรือดีตรงน้ำแดงเรือน้ำก็เทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์จากสุรินทร์ถิ่นฐานแก่วันนี้จะไปเจอของดีจากเมืองร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำในเราก็เจ้าแม่ธรรมเนียมธรรมเนียม89พี่น้องจากไม้ไผ่บึงนครเอาแล้วเว้ยใส่มาถูกคู่คนดูถูกใจแล้วตอนนี้ใส่กันมาที่นี่ทำไมไม่มีคำเล่นหลาบาซอน้ำจากกระจอกตามลำคอไม่หนีไม่รอไม่ขอเป็นผู้แพ้ทีแน่ๆได้ยังเป็นตัวสำรองเลยเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ธรรมเนียมใครจะไปใครจะอยู่รับส่งกันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วจ้า
ไม่ยอมไม่ยอมแล้วจะไปไหนไม่ยอมแล้วจะไปไหนเทพศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ยอมเจ้าแม่ธรรมเนียมก็ไม่ยอมต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปว่ายังไงเจ้าแม่ธรรมเนียมเจ้าแม่ธรรมเนียมเบียดจี้ดีกว่าเทพศักดิ์สิทธิ์คู่ขี้คู่สีใส่กันมาแบบไม่ใครยอมไปขอประกาศก็ขอบริษัทเอามานี้ขยับออกคิดขยับออกซ้ายขยับออกขวาเจ้าแม่ธรรมเนียมมาเจ้าแม่ธรรมเนียมมาเทพศักดิ์สิทธิ์เบียดจี้ ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่โอ้โหตอนนี้หัวกลางใช้แต่ว่าแบบไม่มีใครยอมไปต่างคนต่างคิดต่างคนต่างหันต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างนี้แล้วครับคุณผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมที่ประมาณ120แล้วจะเข้าสู่ช่วงที่ต่อไปด้วยความสุขศักดิ์สิทธิ์ด้วยท่านผู้ชมโอ้โหตอนนี้จะเริ่มหัวโอ้โหใส่เป็นหัวไม่ได้ โอ้โหหัวแต่หัว
ไป
สุดท้ายก็เรือเข้าเส้นชัย โอ้โห เส้นแดงผ่าแปดครับพยัคฆ์ร้ายจากสุรินทร์กับ เจ้าแม่จากเมืองร้อยเอ็ดอัดกันมาตั้งแต่แรกเริ่ม ภาษาเรือบอกว่าเส้นแดงผ่าแปด มาดูการตัดสินของคณะกรรมการเส้นชัยว่าเที่ยวนี้จะให้ใครเป็นฝ่ายชนะ นะครับ
ขออนุญาตครับกรรมการฝ่ายเทคนิคครับชูธงหน่อยครับ เจ้าหน้าที่ของเราต้องมาอยู่ที่ธงนะครับ ดีไหมครับเจ้าหน้าที่ของเราครับเพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์
เราต้อง มอบหมายให้ใครคนหนึ่งครับในการชักธงแพ้ชนะ นะครับ ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผล เที่ยวที่2ระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงพบกับเจ้าแม่ธรรมเนียม89ร่องน้ำสีน้ำเงินครับ ผลการแข่งขันนั้นคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือที่วิ่งร่องน้ำสีแดงเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับเรือเที่ยวที่3เที่ยวต่อไปครับเป็นการพบกันระหว่างเรือหงฟ้ามหาราชอยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับเรือธิดานาวาครับของพี่น้องจากอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ สีน้ำ
เอา